สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่สามนะครับ อันนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับผม จะเที่ยงวันนั้นนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ จะมาอัปเดตบ่อปลา อันนี้ผมกำลังให้อาหารปลาอยู่นะครับ แต่ผมให้เสร็จแล้วนะ นี่ผมมาให้ชมบ่อที่ผมเพาะเลี้ยงคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนีโม่นะครับผม นีโม่ อันนี้ก็จะเป็นนีโม่ตีข้ามสายนะครับ กับของพี่บังปิ่นโตนะครับ อันนี้ผมได้ตัวผู้ของพี่บังเขามานะครับ ผมก็เลยมาตีข้ามสายกับ อ่า มาตีคัลเลอร์บ้านผมนะครับ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นดำมุกทองครับ อันนี้ดำมุกทองที่วิดีโอแรก อันนี้คือลูกของวิดีโอแรกที่ผมส่งไปนะครับ ที่ผมเอาลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือลูกของเขานะครับ ได้ประมาณสักสอง สองร้อยตัวสามร้อยได้ครับ เยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นคอกนีโม่นะครับผม คอกนีโม่ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า เหลืองมุกทองนะครับผม อันนี้เหลืองมุกทองนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมแค่มารีวิวบอกเฉยๆนะครับ นายจ้างส่วนตัว <laughs> สวัสดี